เอาละสวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่เล่นเกม War Robot นะครับ คือมีน้องก็ถามเข้ามาว่าพี่เอาโดรนมาจากไหน คือเกมเนี่ยพี่เล่นมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว เล่นเลเวลตั้งแต่หนึ่งจนถึงสามสิบเลเวลเต็ม แล้วพี่ก็หยุดเล่นไปได้ครึ่งปี แล้วทีนี้พี่ก็กลับมาเล่นใหม่ แต่ว่ามันก็มีการอัปเดต พอพี่อัปเดตมา มันก็มีโดรนมาให้เลย ให้น้องสังเกตปุ่มตรงกลางด้านล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มให้เลือกระหว่างหุ่นยนต์กับโดรน แต่พี่ไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่เข้ามาเล่นเล่นใหม่เนี่ย ไม่รู้ว่าต้องเล่นถึงเลเวลเท่าไหร่ ถึงจะได้เปิดทำการใช้โดรนได้ คือพี่เล่นแล้วทิ้งไป พอมาอัปเดตเล่นใหม่อ่ะเขาก็เลยแถมโดรนมาให้ มันมันเลเวลมันเต็มไปแล้ว แล้วสำหรับน้องที่เข้ามาเล่นใหม่ก็เล่นสะสมเลเวลไปเรื่อยๆ ถ้ามันเปิดให้ใช้เมื่อไหร่น้องก็สังเกตตรงปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ ปุ่มตรงกลางด้านล่าง ถ้ามันมีปุ่มโดรนเมื่อไหร่อ่ะน้องก็กดเข้ามา ตอนที่พี่อัปเดตเข้ามาเนี่ย มันให้โดรนมาหนึ่งลำ แล้วมันก็จะมีที่ว่างอีกสี่ช่อง และให้เราเข้ามาทำการซื้อโดรนได้ โดยที่เรากดช่องว่าง แต่เนี่ยพี่เล่นพี่เล่นเต็มแล้ว ช่องว่างมันจะเป็นเหมือนเหมือนบวกตรงเนี้ยน้องๆ พอเรากดเข้ามาเนี่ย มันก็จะไม่มีโดรนให้เราเลือกหรอก เราก็กดเข้าไปกดเปลี่ยนโดรนแล้วก็เข้ามาที่ร้านค้า เหมือนคล้ายๆการที่เราซื้อหุ่นยนต์ตัวใหม่นั่นแหละ จำไว้นะว่าให้เรากดเข้ามาที่โดรน แล้วก็เลือกช่องว่าง แล้วก็กดเปลี่ยนโดรน แล้วก็เข้ามาที่ร้านค้า มันจะมีโดรนขายทั้งหมดห้าลำ ส่วนลำที่ถูกที่สุดอ่ะก็ลำนี้ ราคาห้าหมื่นเหรียญในเกม แต่ว่าเขาใส่ไมโครชิปได้แค่สอง สองชิ้น ถ้าซื้อมาใช้เล่นสำรองก่อนได้ ส่วนโดรนลำที่สองเนี่ยห้าแสน แต่ว่าเขาก็ยังใส่ไมโครชิปได้แค่สองอันเหมือนกัน ก็จะเป็นห้าแสนในเกม ส่วนโดรนลำที่สามเนี่ยราคาห้าล้าน เขาก็จะเพิ่มไมโครชิปได้เป็นสี่ ถ้าอดใจหน่อยเราเล่นสะสมเงินไว้มาซื้อลำละห้าล้านเลยก็ได้ ลำเนี้ยลำหนึ่ง ลำที่สี่นี่ก็ราคาห้าล้าน ใส่ไมโครชิปได้สี่อันเหมือนกัน ไอ้ไมโครชิปที่เราจะใส่อ่ะ มันก็จะเป็นตัวที่ support หุ่นยนต์เราในเรื่องของเพิ่มค่าป้องกัน เพิ่มค่าความเสียหายเวลายิง หรือไม่ก็เพิ่มพลังชีวิต ส่วนลำที่ห้าลำสุดท้ายเนี่ย เขาต้องใช้เหรียญทองในเกม ก็ค่อยๆเล่นสะสมเหรียญทองไป ส่วนลำนี้ก็พี่ก็ซื้อมาสองลำแล้ว ในราคา สองพันสี่ร้อย เนี่ยเดี๋ยวให้มาดูห้อง ห้องโดรนของพี่ ก็จะมี ซื้อด้วยเหรียญ เหรียญทองมาสองลำ พี่ก็ไม่ได้เติมเงินนะ ก็เล่นสะสมไปทุกวันทุกวันวันละ วันละประมาณสี่สิบเหรียญทอง หรือไม่ก็ห้าสิบ ห้าสิบห้าเหรียญทอง ทำภารกิจที่เขาให้เรา ส่วนลำเนี้ย ลำเนี้ยพี่สุ่มได้มาฟรีๆจากในตลาดมืด ก็ถือว่าฟุกเหมือนกัน ได้มาลำหนึ่ง ลำนี้เขาสามารถใส่ชิปได้ทั้งหมดแปด ส่วนช่องหนึ่งเนี่ยพี่ไม่มี ต้องเล่นสะสมเหรียญทองให้ถึง ห้าพัน นะถึงจะซื้อใช้ได้ แต่ตอนนี้เหรียญทองมีไม่ถึง มีอยู่ สามพันสามร้อย แต่พี่จะไม่ซื้อชิปหรอก เดี๋ยวพี่จะไปซื้อหุ่นยนต์ โอเค น้องๆให้สังเกตปุ่มตรงนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ว่ามันมีไหม มันมีปุ่มให้เลือกโดรนไหม ถ้ามีก็กดเข้าไปทำการซื้อได้ ส่วนพี่เนี่ยพี่มีภารกิจอีกหนึ่งอย่าง คือพี่อยากจะได้หุ่นยนต์ตัวใหม่ ตอนนี้พี่สะสมเหรียญทองเอาไว้ได้ สามพัน สามพันสาม แล้ว เนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปซื้อหุ่นตัวนี้ ตอนนี้เข้ามาที่ร้านค้า คือพี่เองก็มีหุ่นไม่ครบหรอกนี่ พี่จะมาซื้อตัวนี้ในราคา สามพันห้าร้อย ซึ่งตอนนี้เหรียญทองใกล้ละ เหลืออีกแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ น่าจะเล่นอีกประมาณสัก สี่ห้า วันก็ได้ละ เดี๋ยวพี่จะมาซื้อหุ่นตัวนี้เล่น รู้ว่าไอ้ skill มันเนี่ยมันสามารถบินได้ มันบินหรือมันกระโดดนี่แหละ เดี๋ยวจะลองซื้อมาเล่น โอเคนะครับน้องๆ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้า ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกด ซับสไครบ์ ช่องพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก